สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาแกะพัสดุกันแล้วนะคะ เย่แต่ครั้งนี้นะคะ เราสามารถจับพี่เจนนะคะ แต่เขาที่แต่เขาที่แล้วนะคะ นี่นะคะเราก็ตัดไปแล้วนะคะ แต่เราก็อ่านแล้วนะคะ แต่โชคดีนะคะที่ยังไม่ได้แกะนะคะ เพราะว่าเราอัดอยู่ดีๆนะคะกล้องมันตกนะคะ ก็เลยต้องมาอัดใหม่นะคะ นี่ก็รอยแกะนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ คราวหลังนะคะ เราจะเราจะไม่ทำให้คลิปเสียนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ นี่ เป็นเชือกนะคะ ก็โอเคค่ะ แล้วสั่งมาจากพี่เจนนะคะ แล้วขอปิดชื่อที่อยู่เราแล้วก็พี่เจนนะคะ แล้วก็ชื่อของเรานะคะ เราสั่งแบบรทบนะคะส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ก็ค่าส่งสิบแปดบาทนะคะ แม้ทางกล่องอย่างสิบแปดบาท ค่ะ ก็มาแกะกันเลย ไม่รู้จะแกะรอดหรือเปล่า มาเป็นกล่อง แพ้เหมือน เหมือน กลัวโดนไปรษณีย์แงะงัดเอาของเล่นไป <laughs> อยาก อยากเย็นแสน นี่นะ ก็ได้แล้วนะคะ ก็โอเค โอ้ย แต่เราไปแกะก่อนนะคะ โอ้ยยากยากยาก นี่เห็นของข้างในแล้ว แต่ก็มองไม่เห็นนะคะ อุ้ย อะไรเนี่ย ไปแกะก่อนนะคะ ก็เราไปแกะมาแล้วนะคะ จากการที่เรางัดแงะ อย่างเละเทะอย่างพอสมควรนะคะ ก็โอเคค่ะ ของข้างในนะคะก็จะเป็น อาร์ พี เอส จริง อะไร อันนี้มันคืออะไร เป็นนะ อ๋อ พี่เขาอาจจะเอากระดาษ เอากระดาษของพี่เขานะคะ มายัดยัดยัดให้มันเต็มเต็มนะคะ ก็ <laughs> ก็มาดูของกันดีกว่านะคะ นี่ นี่นะคะ ก็จะเป็น แอล พี เอส นะคะ เรามานาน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  เพราะว่าเรายังไม่ได้โอน แต่ตอนนี้เราโอนพี่เขาแล้ว ก็ลืมบอก <laughs> ลืมบอกชื่อร้าน นี่นะคะ ชื่อร้านของพี่เจนนี่ก็ชื่อว่า Roman แอล พี เอส นะคะ ก็ ไอ ดี ไลน์ของพี่เขานะคะก็คือ เจ็ดแปดหก ห้าศูนย์เจ็ดสี่ นะคะ ไม่ไม่โฟกัสเลยอ่ะ ก็เราชอบไม่โฟกัสนะคะ เดี๋ยวเราบอกก็ได้ อันนี้โฟกัสละอ่ะ เราชอบถือมือสั่น ทุกคนเนี่ยอ่ะ <laughs> มันมันชอบติด ค่ะ ก็มาดูของข้างใน นี่ว้าว จะเก็บไว้ ค่ะ อ่า นี่นะคะ ก็ตัวนี้ตาหลุด สีตาหลุดนะคะ ก็โอเคค่ะ สวยอยู่นะคะ นี่เป็น อาร์ พี เอส นะคะ รุ่นใหม่นะคะ ถอยไว้ได้ถอนหัวไล่เย่ จะเย่ทำไม ก็รู้อยู่แล้วว่าถอนหัวได้เนาะ ก็ เราจะชอบเอามาเป็นแม่นะคะ แต่ที่จะลึกไม่ใช่ ก็นี้นะคะก็เป็น แอ พี เอส นะคะ แมว เราตั้งชื่อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว จมูกติด ค่ะนี่นะคะก็จะเป็น แอ พี เอส แมวนะคะ ก็ รุ่นใหม่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเปื้อนนะคะ เดี๋ยว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปล้างออก มันจะออกไหมไม่รู้เหมือนกัน ถอดได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ ตัวนี้เราก็จะชอบเอามาให้เป็นแม่เหมือนกันนะคะเนี่ย แต่ว่าในละคร อาร์ พี เอส นะคะ เราจะมาเป็น <laughs> เราจะมาเป็น อืม เราจะมาเป็น ลูกนะคะ อันนี้เป็นแม่ แต่อันนี้เป็นลูกนะคะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจัดของก่อนนะคะ โอเคค่ะสำหรับการแกะพัสดุในครั้งนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย